เฮ้ยมอไซค์
เว้ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่โดนเลย ลวงลวงลวง ไม่มีมีหลังมาหนึ่ง
น็อกน็อกน็อก
น็อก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 เอาแม่งเลยเดินใส่แม่งเลย
เจ็บเจ็บเจ็บสวย
พี่ผมลูกซอง
เอาไหม
เอาตัวหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
จอดจอดจอด เฮ้ย
ไม่เอาเอาความยิงไป
น็อกสามน็อกสามนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ย
สวยสวย
ชนะเว้ย
ลงโซนนี้นะบ้านสามหลังนี้เท่านั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ลงด้วยกันได้ถ้ามีคนเยอะ
เนี่ย เนี่ยผมลงข้างบนเนี่ยอีกลงเนี่ยแค่นี้แหละ ไม่เคยลงไปข้างในเลย
กลัว
ได้ได้
นำทัพโดย คิว
ที่เศษด้วย
โอ้สคูสคูเป็นล้านอ่ะ
โซนเรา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 เท่านั้น
ผมมาต้นที่นะพี่
โดน เยโดลงบนหลังคาบ้านด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะฮิว
โคตรโหด เฮ้ยทำไมทีม
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบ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 นมันไม่มีปืน
ชัด โอ้ชิบหายมีดาวคุณนอฟ
ผมต้นกับพี่อ่ะ
ไปได้ปืนแล้วหน่อย
ผมมีดาวคุณนอฟ
มันเจ็บมันซากมากเม็ดเดียวเท่านั้นแหละ
ไหนไหนไหนผมเองผมเอง
ไอ้ควายโง่
สวย
อ๋อคนละหลังกันนี่หว่า
เออ
เฮ้ยทำไมมีแต่ปืนสไนเนี่ย เจอ เอ็มสองสี่เจอดากูนอฟเจอมินิ
นั่นแหละพี่ บ้านนี้ไม่ชอบ
What the fuck
อุ้ย
ไปข้างบนข้างบนมา
ไอ้ข้างบนข้างบน
คน
น่าจะประมาณต้นไม้นี้
ไม่ล็อก
นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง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  น็อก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 
ตายเลยมึง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่นี่
ตายแล้ว
มันอยู่ห้องห้องบนในนั่นเลยปะ
ใช่ใช่มันอยู่ข้างบนเลยอะไม่แน่ใจว่าลงที่ที่นอน
ตายละ ซ้ำ วิ่งครับวิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง
ไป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 
วิ่ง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 
โจมตีศัตรูด้วยวิธีการโผ เฮ้ยอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง ชั้นสอง
โอเค
เดี๋ยวพี่
ตามเลยตามเลยตามเลย ไม่รู้เรื่องด้วยไอเนี่ย เรียบร้อย ไปยิงคนอื่นได้ไง ซ้ำได้นะ ตายไปแล้ว เนี่ยมัวแต่ยิงคนอื่นไง
อุ้ย เกือบไปกูเกือบตายเหี้ยเป็ด
กูจัดการให้
เดี๋ยวผมฟาร์มของให้ครับ
ซากซากมาหนึ่งมาหนึ่ง
ผมฟาร์มของอยู่ครับ
ชั้นล่างชั้นล่าง
<laughs>
นี่แหละ บนบนบีบนบีเจ็บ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 
มาหนึ่งมาหนึ่ง
สองตัวสองตัวในบ้านนั้นอะ
บ้านบ้านเขียวอะ
ใช่ใช่
ฉีกขวาให้ฉีกขวาให้
เฮ้ย
ให้ระวังคาซ้ายยิงนะ
มาทางนี้มีตัว ชั้นสองนะบ้านบ้านมาร์คฟ้า
มันน่าจะ แถมยาว ไม่โผล่เลยวะ
แม่งเสือกเห็นอีกเปลี่ยนมุมวะ เฮ้ยมันโดนยิงน็อกปะ เอ เค นะ คิวฟีขึ้นเอ้ยโดนซ้ำโดนซ้ำเพื่อนน้องอีกตัวนึง
ยังอยู่เลยอะ
นี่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 
มีตัววิ่งไว้
น้องน้องอยู่น้องอยู่ วิ่งมาสองตัวอยู่ข้างหลังมาต้ม
เฮ้ย ยังวิ่งอยู่นะอยู่ชั้นสอง
ซ้ำซ้ำ
สวยจัด
มีอีกนะอยู่น่าอยู่ข้างบน
เรือมาฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยชั้นบนชั้นบนชั้นบน
มาฟ้ามา
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ครับเออ
เรียบร้อย
เนาะ
น้อง
ตาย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  สวยจัด
หมดหมด
ชั้นบน
สวยจัดสวย
ตรงนี้
แตกยังอะ
จัดหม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 ดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออผมไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไร
อืมตรงเนี้ยหมดละแต่ไม่รู้ว่าตรงอื่นยังอยู่หรือเปล่านะ โซนเราหมดแล้วตรงเนี้ย
เอาเฮีย เกือบไปสัตว์กูเกือบเดินมุ่งเข้าบ้านมาฟ้าแล้ว
เฮ้ยบักควยอะไรเนี่ย
สวยจัดว่า
บักควยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้
เฮ้ย
คือ
เหี้ยมัน
บักอะไรอะ
อะไร
บัก
อะไรอะ
มันเดินได้แค่มันมันเดินได้แค่หน้าหลังอะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
นั่นไง มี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 
เฮ้ยผมไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
สโมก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 
ผมไม่มีควันผมไม่มี smoke ผมไม่มี smoke
โอเคมาละมาละมาละ
สมองแล้วสมองแล้ว
ในศพนี้
เฮีย
ผมบังให้ผม
โอเค
เก็บเก็บบูชิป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 พอ
บังให้ผมบังให้ ผมบังให้ ผมชิบแล้ว
ไป
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
สวยงาม
วิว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 
ยกไม่เรา
แต่ไม่มีอะไรเลยทำไมอนาขนาดนี้
ตอนนี้ศพเต็มเลยพี่
ออกไปไม่ได้อะ
ศพผมไม่มีปืนนะ
เฮ้ยพี่ smoke แล้วอ่ะเฮ้ย smoke ชมพูด้วย
ตรงนี้นี่ เรียบร้อยร่วง
โดนโดน
วันนี้วันนี้วันนี้
ตรงไหนอะไม่เห็นใครเลย
ชั้นสองชั้นสอง สวยจัดสวยจัดเจ็บ
เจ็บอยู่เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยซ้ายซ้ายวันนี้วันนี้
โอ้ย
เข้าบ้าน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 
บ้านเหลืองบ้านเหลืองบ้านเหลือง
ตายตายตายอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนยิง
ไอ้โดน
ได้นะ
เหลือฝั่งนู้นเหลือฝั่งนู้นชูเลยชูเลยชูได้ชูได้
จากไหนอะจากไหนอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งตรงข้าม mark สี่ mark สี่
ยูพี
เฮ้ยชิดแล้วปะ
โอ้ระเบิด
ไม่ต้องคิดแล้วแหละ
ไฟตรงบันได
โอ้ยข้างบ้านข้างบ้าน
ติดติดกำแพงติดกำแพงมาบ้านฟ้า ยิงได้
โอ้กดไม่ลงเลยพี่
เจ็บแล้ว
ฝั่ง
อยู่หลังบ้านฟ้า
เฮ้ยยังอยู่
ไม่มียาเลยใครมียาปะ
ผมมีผมมี
ขอยาเนี่ย เดี๋ยวพี่ สวย สวยจัดสวยจัด เชี่ยเราโดนล้อมรอบว่ะ ไม่มีตัวผู้ตัวเพิ่งลงมามาหนึ่ง
โอ้ย
น่าจะเล่นมัน เอ้ยเฮียฝั่งนู้นแม่งโดนข้างหลังยิงอย่างงี้แน่ ข้างหลังเราแม่งน่าโดนหลังยิงอีกทีนึง ล่วงล่วงล่วงนี้
โอ้ยเย็ดโด
โอ้ย
มาหนึ่งน้องมาหนึ่งน้อง
เลยเลยเลย
เดี๋ยวเพื่อนมันน่าจะวิ่งเข้ามาบ้านมาหนึ่งนะเรา
ผมผม
รอล็อกไว้ไว้ก็ได้
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
วันนี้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 
เนี่ย หัวหลุดเลย
วันนี้วันนี้ลงมาลงมาลงมา
อืม
ข้างบนก็ได้ไปชุบข้างในก็ได้
มีมีตรงนี้ได้ปะมุมเนี้ยโอเค
น้อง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 
โอ้ย
ค่อยๆวาร์ป
หัวขาดไปดิ
ไอ้สัส ไม่รู้รุ่นซะแล้วดูบังเลยน้อง
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ทัพภาคที่ห้าเลยนะเว้ย
เฮียอยากวิ่งไปซัดแม่งวะ โอ้ยมีตัวเพิ่งเดินเข้า
ต้องมาต้องมา
บ้านไหน
เข้าบ้านมาหนึ่ง อุ้ยเชี่ยกดผิดกดผิด
เอ้า
นะ
ทิวไปบ้านนู้นแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้แหละ มี
เออ
ลุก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 
ชั้นล่างชั้นล่าง
ใจเย็นนะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันมีมีหลังมาหนึ่ง น้อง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 
น็อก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 
เจ็บเจ็บเจ็บไว้
น้องเอาแม่งเลยเดินใส่แม่งเลย
เอาแม่งเลย
ไปไปฝั่งนู้นเลยไปไปวิ่ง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 เตนเตนมีคนน็อกอยู่ตรง
ไอ้เหี้ยโอมเจ็บเหรอ
mark หนึ่งนะ หลังหลังห้องน้ำมา
มียาไหม เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ หลังหลังหลังตรงเนินตรงเนินตรงเนินเนิน
โอ้ยเหี้ยหลบไม่ทัน
เนินนี้เนินนี้ วิ่งมาหลังต้นไม้แล้ว โอ้ยหมด
ตัวนั้นไอ้ไกลๆอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ ไม่น่าเทา
เลยเล่นเลย
เฮ้ยมันมาพี่มันมา ที่เดิมเลยที่เดิมเลย
หุ้ย
อ้อ
หุ้ยเหี้ยระเบิดล่วง หุ้ย
อ้อ เฮ้ย อะไรขนาดนั้นล่ะ
ว้าย
อื้อหือ
เกือบแล้วมันไม่
โอ้ยเหี้ย
เกมผี
นะโม
โอ้
โอ้ย
หุ้ย
โอ้ย
เหี้ย
ผม
โอ้ย
เกินตัวแล้วอะ
เกมเชี่ยนี่แม่ง
พี่แม่ง
เกมผี
สวยจัดสวยจัด
สวยจัดสวยจัด
รอดคนเดียวเท่ากับรอดทั้งหมด
เอาเลยพี่
มันไม่มีคนแล้ว ชุบสดด้วยยี่สิบวิ นี่ ไม่ต้องสมงสโมกอะไรทั้งนั้นนะมันไม่มีคนแล้วเราเราเก็บหมดแล้วอะทีเนี้ย
พี่เก็บหมดแล้ว
โป้ง แบบนี้ก็
สิบเก้าวิขอให้โชคดีกับ
ยี่สิบวิ
เส้นทางของพี่ <laughs> ว่าจะไปที่ไหนกัน
ดู
เล็งเลย
ยูเฮียเดอะคูโทซี
โอ้พี่พี่เห็น buggy ขนาดนั้นไหม
เฮ้ย เราสามตัว
<laughs> พี่เห็น buggy ขนาดนั้นเปล่า
ลงไปต่อยแม่งเลยเออเอา
ไม่ลงบ้านหลังละ buggy แล้วกันน่ากลัวเกินว่ะ
ไม่ยิงแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีปืน
โอ้ย สอง
ลุมมันลุมมัน
อุ้ยมีอาร์คเออเฮ้ย
เฮ้ยยูเอ็มพีพี่ยูเอ็มพี
ลุมแม่งลุมแม่ง มันไม่กล้ากับพวกเราหรอกเว้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พร้อมละไอ้พวกเด็กเปรต
เฮ้ยมีรถฟรีอะไรนะ
โป้งกูตาย
เข้ารถไปรับเกียว
มีรถฟรีอะไรเนี่ย ขับรถไปรับ
ไม่ต้องไม่ต้องมาแล้ว
มาแล้วเกียวมา
แล้วเหรอ
<laughs>
เฮ้ยมอไซค์
เฮ้ย
มอไซค์แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
งูงู
airdrop นะใครเก็บยังอ่ะ
เออ น่าจะยัง
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ช็อตช็อตนี้ เลดบูต้องเข้าแล้วนะ
เฮ้ยวงทบเจ็บมากวงทบเจ็บมากวงทบเจ็บมาก รีบรีบออกนะ
ขึ้นบก
ได้ได้
ผมจะพุ่งขึ้นบก
อย่าลืมจำหน่ายนะ
Line of Pearl Harbor
จำหน่ายคนด้วย
คืออะไรวะ
เฮ้ยมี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 
นับยอด บ้านมาร์คหนึ่ง น่าอยู่ชั้นสอง
เมื่อเราไม่มีอะไรเลย
มีแต่ตัวกับหัวใจ
เฮ้ยเราต้นไม้เดียวกัน
<laughs> ต้นไม้เดียวหลบสามคนอะ โหน่าจะเยอะอะชั้นสองอะ
ได้ยินสองสองเสียงอะตอนเนี้ย
หลังนี้ด้วยหลังนี้ด้วยหลังนี้ก็มี
บ้านนี้ก็มี
เอาเลยไหมพี่ผมมีลูกซอง
เอาไหม
น้องตัวหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
เออ
เอาสวยดิหมดหมด
สวย
พี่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 
ยึดว่ะยึดว่ะ
พี่พี่พี่เห็นเห็นข้างหลังไหมพี่
เอ๊ะทำไมเหมือนได้ยินชั้นสองเลยวะ
<laughs>
ไม่หมายหมายถึงเห็นผมหรือเปล่าเนี่ยผมลองอยู่
ขอโทษพี่ กูรู้ว่า
มันฮึ่มฮึ่ม
ยาไม่มีด้วย
ไม่มีนะ
อืม
ยาไม่มีด้วย
แต่มันก็น่าจะตายกันหมดแล้วแน่
เขาไม่ได้
เนี่ยศพนี้มียา
<laughs> เขาไม่ได้
เฮ้ยเข้าตัวไหน
ขอดู
เออ
<laughs> ทางเข้าอยู่ไหนวะ ทางเข้าอยู่ไหน
เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ศพเดียวสิบคน
กูยาเพียบเลย แบ่ง
ฝั่งนี้มีนะฝั่งนี้มีนะอาร์ค ของแต่งเต็ม
ยาไม่มี
มีมีเพิร์เอทห้านี่
มีกระสุนเขียวเยอะแยะ
ยาเนี่ย
เปลี่ยนหลังก่อนเปลี่ยนหลังก่อน
เฮ้ยทรงดีว่ะเกมนี้
เอ้ยไม่มีใครเก็บยา
ตอนนี้แชมป์ตอนนี้แชมป์
โอ้ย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 ผิด
บอกแล้วไม่ตับปฏิฮะเอาเอาให้
เวอร์เวอร์
เอาเอาให้เฮ้ยปืนนี้ว่ะ
เฮ้ยรถมารถมารถมาหน้าเรา นิ้วนี่ เจ็บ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 
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อ๋อยายังไม่ได้ปั๊มเลยพี่สักครู่
เจ็บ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 
จอดไปมันจอดไปมันจอดมันจอดมันจอด หลังบ้านแพท
จอดจอดจอด เฮ้ย
เดี๋ยวจะมาพอยิงไหม
น้องสามน้องสาม
เฮ้ย
อ๋อ
มันข้ามแล้วอะ
ซากซากซากหลังบ้าน
ยังไม่เจอคนเลยพี่น็อกสามแล้วเออ
ตัวท้าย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 ลุมแม่งดิ
ลุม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 
อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หลังบ้านนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ย
สวยส หมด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 
เอาเข้ารถทำไมอ่ะ
ชุบหน่อยพี่ ชุบหน่อย
ตุ๊กช่วยกูด้วย
เฮ้ย
เข้ารถเฉยเลย
ไม่ยากแล้วแหละ
พี่เต้ เรา
เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีรถเรามีรถ
เราจะไม่ทิ้งกัน ไปทหารไม่ทิ้งกัน
เจ๊ไปโอ้โห เพื่อน
ทหาร
อย่างกันหนัง
ไม่ทิ้ง
อย่างกันในหนัง
ไม่ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง นี่แหละ
เอาเอาผมแพ้
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลยชุบไม่ได้หรอ
เฮ้ย คุณพี่
แต่ข้างหลังข้างหลังเหมือนเหมือนละครคนละเรื่องกับเรานะ
เอา
อันนี้เป็นโกโบลีแทน
หลังทำอะไรไม่ถูก
พี่ใหญ่
เป็นโกโบลี
เอานี่ไปพี่
ครับ
ไม่เป็นสิ่งที่กูต้องเกิดมาก็ได้ ตัวละครกูไม่เกิดนะเกิดมาเพื่อพีชีพรู้หรอ
นุก เราคอย support
ว่าไงจ๊ะ
จะหมดแล้วพี่อีกสามตัว
เฮ้ย สามตัว
เออไป
สามสามสามอ่ะสามแล้วสามเป็นมินิเกม
ตรงนี้ตรงนี้โอ๊ยมันขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปข้างบนมันไม่รู้เรื่อง มันไม่รู้ว่ามีศัตรูกำลังคืบคลานไปหาแม่ง
จริงจริงจริงโดนแน่นอนโดนแน่นอน
มันน่าจะเก็บของหน้าบ้านมั้งหนึ่ง จากจิตสังหารนี่หลังบ้านนี้
ฮะ
มั้งหนึ่ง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  เตเตอ้อมซ้ายไปอย่างงี้
น้ำก่อน
นี่นี่นี่ เดี๋ยวโอบขวาให้
ดีครับ
โอบขวา
โอบกอดจากนรก
สามปีโอ้โหแบเรลคูณหกอ่ะ
อุ้ย อย่าเห็นกูอย่าเห็นกูอย่าเห็นกู สวยพี่สวย
อืม
โอ้ขอบคุณมาก แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว กับแชมป์อะ
นอนแม่งเลย
เจ็บมากอุ้ย
ขวาขวาไป
สวย
ล็อกหนึ่ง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 
เอาแม่งเลยในบ้านในบ้านเต
เข้าบ้านไปเจ็บแล้วในบ้านเจ็บแล้วในบ้านเจ็บแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บในบ้านเจ็บมากในบ้านเจ็บมาก
ระบงระเบิดด้วย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เจ็บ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 แล้วคนเจ็บ
โอ้ยยิงไม่โดน ฉันยิง
เจ็บจัด
ไปเจอคนนี้เก็บบท
โคตรเจ็บเลยพี่ มองนะ กระจก
บูโซนไหม
อุ้ยเหี้ยจังหวะแม่ง
ไหนแล้วพี่
แม่งเอ้ยเกือบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้สตี
โอ้ได้เรื่องเลย
โอ้ยยังยิงไม่ตายไอ้เชี่ย
ยิงไม่โดน พี่ยิงไม่ตายผมยิงไม่โดนอะเรามาต่างกัน
ยิงก็ยิงไม่ถูก
จะ
เฮ้ยเหี้ยตั้งแต่กูเล่นกับทิวมากูไม่เคยมี damage เยอะขนาดนี้นะหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ผมระเบิดร้อยสามสิบสี่ผมฆ่าไปสองตัวได้ไงวะเนี่ย ร้ายใครมาวะ แล้วกันเหรอ
ปกติเลยกันอยู่นี่
ไอ้ไรพีทล่ะไอ้พีทไปไหน
ปกติเลยก็มีแค่นี้ไม่สุ่ม
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เบริวคูณหกเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับที่คนที่ดูจนถึงจุดจบตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจบไม่สวย แต่ก็พยายามที่สุดแล้วนะครับที่เรา แหม โคตรมันเอาอย่างเรื่องนะ ก็สำหรับคลิปนี้จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่ จุ๊บจุ๊บฝากกดติดตามไอตีด้วยเด้อ